ธรรมะสวัสดีค่ะ เด็กพิสมัยวิไลศักดิ์นะคะ ก็อยู่ในวงการนักแสดงมา ห้าสิบสี่ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ สองพันร้อยหนึ่ง เราก็ให้ความสุขกับประชาชน ในทำนองเดียวกันเราก็ต้องทำอะไรให้กับสังคมในสิ่งที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง ก็ทำตัวให้ดี อยู่ในเป็นศิลปินที่เราก็เป็นคนตัวอย่างนะคะ ก็ชักจูงไปในทางสิ่งที่ดีนะคะ การช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้ เราต้องช่วยเหลือกัน ในศีลห้าเนี่ยเราต้องปฏิบัตินะคะ เราก็จะเป็นทำให้เราเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
ผมร้อยตำรวจตรีชัยนรงค์ ขไปสิทธิ์ครับหัวหน้าชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสครับเป็นงานด้านเกี่ยวกับการเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดการตรวจสถานที่เกิดเหตุหลังเกิดระเบิด รวบรวมวัตถุพยาน การที่ว่าผมได้เก็บกู้ระเบิดแต่ละแต่ละครั้งแต่ละลูกผมถือว่าผมได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ คือระเบิดหนึ่งลูกเนี่ยมันไม่มันไม่ได้หมายถึงว่าหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตกับอีกบาดเจ็บอีกตั้งหลายคน แต่ละครั้งเราตั้งใจจะไปช่วยเหลือเขาเราไม่ได้ไปไปไปร้องขอไปขอสิ่งตอบแทนอะไรจากเขาเราไปช่วยให้เขาเมื่อเจอของเจอวัตถุต้องสงสัยต่างๆเราจะเข้าไปแก้สถานการณ์ให้เขาได้ได้สบายใจให้ได้ปลอดภัยสิ่งที่ผมต้องการก็คือให้ประชาชน ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่เย็นเป็นสุข รางวัลนี้ก็คือทำให้ผมได้มีกำลังใจทำงานที่จะสู้ทำงานในพื้นที่ต่อไปอย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างให้คนข้างหลังรุ่นน้องที่ว่าปฏิบัติงานตามผมมาจะได้เห็นตัวอย่างจะได้ ทำงานปิดทองหลังพระก็ยังมีคนเห็น ทำงานด้วยความซื่อตรงแล้วก็ตั้งใจแล้วก็เต็มใจทุกคนมีหน้าที่แต่ว่าหน้าที่การทำงานของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน การทำงาน ให้ทำด้วยความเต็มใจความตั้งใจความมุ่งมั่นแล้วเราอย่าไปหวังสิ่งตอบแทน ทำไปแล้วจะมีคนเห็นเองคนไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ยังเห็น ก็คงต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ยังเป็น ยังส่งแรงใจเป็นกำลังใจให้ผมตลอด จะส่งมอบทั้งแว่นตาทั้งรองเท้ากันระเบิดไปให้ที่ว่ารวบรวมเงิน คนละเล็กคนละน้อยแล้วซื้อรองเท้าให้ส่งแว่นตากันระเบิดไปให้ผมขอขอบคุณมากขอขอบคุณและ จะใช้วิชาที่ผมมีอยู่แก้แก้ปัญหา สถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่าที่ผมทำได้และทำได้เต็มที่
Om Tare Tu Tare Tore Soha Om Tare Tu Tare Tore Soha.